สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สองชอบช่วยนะครับ แต่ก่อนนะครับคลิปที่ผมเคยได้ทำไปนะครับว่า ช่วยแมวนะครับ ขณะที่กำลังติดสัตว์นะครับ ว่ามันได้ผลไหมวันนี้ ผมก็ลองจะมา ลองช่วยสุนัขครับหรือหมานะครับพันธุ์ชิสุนะครับ ผมจะลองดูว่าถ้าเรา ทำเหมือนแมว ปฏิกิริยาของหมา จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองมา ชมดูนะครับว่า หมาที่กำลังติดสัตว์นะครับเราจะช่วยทำ หรือว่าช่วย ให้แบบ เขาได้ สบายตัวมันจะได้ผลไหม สำหรับหมานะครับ ผมจะลองกด ที่โคนหางดูนะครับ อย่างที่ผมเคยทำไปกับแมวนะครับ ที่ช่วยแมวไปว่าเราจะลองกดโคนตรงโคนหางนะครับว่ามันจะได้ผลไหมสำหรับสุนัขหรือหมานะครับ จะลองดูนะครับใช้นิ้วโป้งนะครับ กดไปที่โคนนะครับดูปฏิกิริยาแต่ผม จะลองใช้วิธีที่ถนัดก่อนนะครับ ลองกดไปที่โคนนะครับปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะครับ กดที่โคนหางนะครับ กดที่โคนหาง เราจะมาดูว่ามันจะได้ผลไหม ครับ กดที่โคนหางนะครับ เบาที่โคนหางนะครับจะได้ผลไหม ก็จะมีปฏิกิริยาแบบ ไม่เหมือนแมวเขาไม่ร้องเหมือนแมวนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ผมก็จะลองทำดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไม่มีปฏิกิริยาเหมือนแมวนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป ลองทำดูนะครับก็ วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ผมสรุปว่า วิธีช่วยหมาติดสัตว์นะครับ ทำเหมือนแมว ก็ ทำไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกัน ที่เขาดีดตัวออกไม่รู้ว่า เขา เจ็บตอนที่เรากดหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาเจ็บหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปทำดูกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เตือนกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่อง 2ชอบช่วยนะครับ ขอบคุณมากครับ